อันนี้คือ บ่อเกลือนะคะ เกลือสินเธาว์ เป็นหมู่บ้านบ่อเกลือ เขาใช้น้ำใต้ดินมาต้ม ทำเกลือสินเธาว์กัน เราไปดูกันนะคะ ตามกันไปดู อันนี้บ่อเกลือนะคะ บ่อเกลือโบราณ เราจะไปดูบ่อเกลือกันค่ะ ตามไป เริ่มมีเกลือขายแล้วนะคะ เกลือสินเธาว์ เดี๋ยวแป๊บค่ะ บ่อเกลือนะคะนี่เขามีเกลือขาย
อันนี้ธรรมดาปกติ ใช่ค่ะ อันนี้คือยังสดอยู่ค่ะ แล้วก็ไป ทำเอง
บ่อเกลือ จังหวัดน่านนะคะ บ่อเกลือ เราไปดูว่าเขาทำยังไง มะม่วง
ห้ามเอาโทรศัพท์หล่นนะ
โอ้
ไม่ใช่หินถ่วง ไม่งั้นเขาคงเอาขึ้นมาไม่ได้ ต้องให้
นี่ค่ะ
ระวังนะ
ขอขึ้นมาถ่ายหน่อย โอ้ยลึก ลึกกี่เมตรเนี่ย
ประมาณตึก4ชั้นนะครับ
ตึก4ชั้น ลึกประมาณตึก4ชั้นนะคะ
มันก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
เอานิ้วแตะดูครับเอานิ้วแตะใส่ปากดู
มันเค็ม
เอาแตะใส่ปากครับ
อันนี้แตะใส่ปาก
แตะเฉยๆไม่รู้เรื่องหรอก
ต้องไปต้มก่อนถึงจะเป็นเกลือ
น้ำนี่ก็จะเค็มมาก
เห็นละซูม ขึ้นมาละ <laughs> อ้าวขอบคุณครับ เสร็จแล้วก็จะเอาไปต้ม ไปต้มที่ไหน เดี๋ยวเข้าไปถ่ายข้างใน เขาตักเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมาต้ม ในนี้นะคะ เราไปดูกันข้างใน เข้าไปดูกันนะคะ นี่ ต้ม เกลือโบราณ ไหนดูเตาดิ มันใส่ฟืน
อย่างนี้
ก็เป็นเกลือขาวจั่วเลย ข้างในจะเป็นฟืนนะคะ ฟืนข้างใน
ต้มเสร็จแล้วข้างล่างก็จะเป็นตะกอนเกลือใช่ไหม
ใช่ครับเกลือมันก็จะรวมกันอยู่ในหม้อแล้วก็ค่อยตักขึ้นไป
แล้วก็ตักขึ้นมาใส่ข้างบน ตักขึ้นมาข้างบน อันนี้คือเกลือ
เดือดควักๆเลย ข้างในมันอีกเตาหนึ่ง
อิจฉาเราอ่อนเว้ย จานก็ไม่ได้เนี้ย กินลับกินลับจังเด้อ ตีขี่รถเข้าบ้านเมื่อกี้
อันนี้คือ น้ำเกลือที่ไหลที่เขาตักเทลงหม้อเมื่อกี้เนี่ย ตรงปากบ่อแล้วมาไหลลงตรงนี้นะ ไหลลงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมาอยู่ตักมาใส่ตรงกระทะนี้ อันนี้น้ำเกลือนะคะ ที่เขาตักแล้วมันไหลออกมา เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์ทำจากเกลือ ทำจากเกลือ ถุงตะไดนี่เจ้า
ถุง25 4 ถุง 100จ้ะ
ฮะ อันนี้ถุงตะไดกะ
ถุง25 4 ถุง 100เจ้า
สี่ถุงร้อย
มันใส่ ไหล
ถ้าแบบนี้รถมันดอกเกลือเลย
ดอกเกลือถุงละ50 บาทจ้ะ
เออ เอาดอกเกลือถุงหนึ่ง ตอนนี้ อันนี้ถุงหนึ่งอ่ะ อันนี้ถุง25 สี่ถุงร้อยแล้วดอกเกลือถุงนี้ห้าถุงละ50เลย
ไหนจ้ะ
ถุงแต่ละถุงดอกเกลือ
50จ้ะ
เออเอาของคน อันนี้อย่างก็
ชาโค
ชาโค ทำจากเกลือนะคะเอาไปขัดผิว อันนี้
อันนี้ขมิ้นป่นจ้ะ
ขมิ้นป่น ทำมา ผสมเกลือนั่นแหละเนาะ
ใช่
เขาปุกอะไรกะ
อันนั้นก็เต่ากัน
ฮะ
60 60คู่ 100เหมือนกัน
เอาคู่หนึ่งอันนี้เอาคู่หนึ่ง
อ่า
นี่รสอย่างนี้
อันนี้ชาเขียวเจ้า
อันนี้แหละ สองอันเนี่ย100อันนี้เกลือแช่เท้า ดอกเกลือนี่กินใช่ไหม
เจ้า
เอาไปกินเนี่ย
เอาไว้กินเจ้า
<laughs>
25 บาท
อันนี้ขัดผิว
จ้า
เออ
ขัดผิว
ไปดูเยอะแยะเลยมีหลายร้าน
ผิวมันจะนุ่ม ผิวมันจะนุ่มนวล
ของกินเยอะแยะเลย กล้วยเบรกแตก กล้วยเบรกแตกถุงตัวไหน
ถุงละ35 3 ถุง 100 เจ้า
ฮะ เอาถุงหนึ่ง อันนี้คือเกลือที่เขาต้มแล้วมาตากนะคะ ชาวบ้านเขาต้มมาแล้ว นี่ฟืน ที่เขาใช้ทำต้มเกลือ เราไปดูเขาต้ม ตากเกลือ บ่อเกลือนี่อยู่จังหวัดน่านนะคะ เกลือสินเธาว์ บ่อเกลือ และนี่คือชาวบ้าน อันนี้ต้มชาวบ้านต้มไม่ได้ต้มโชว์ให้นักท่องเที่ยว แบบเมื่อตะกี้นี้ที่เราไปถ่ายพอถ่ายได้ไหม
ได้ครับแล้ว ทำอะไรครับ
ได้ดีเลย โอ้ยหมาเห่า
เดี๋ยวทุบ
อ๋อต้มแล้วก็ตักขึ้นเลยไอ้
ครับ
อ๋อ ต้มมันขำขึ้นหูน่ะ
ต้มได้ตลอดถ้า อากาศมันเย็นครับ
มันขึ้นกับต้มเอง
กลางคืนต้มหม้อครับกลางคืนอากาศมันเย็นนะ
มันเย็นเนาะมันบ่ฮ้อนเนาะ
ครับออกดอกหม้อเลย
อ๋อนี่แหละฮ้อนดอกเกลือเนี่ย
ครับ
อันตั้งนานนี่คือดอกมันเนี่ย
ครับ
เอาไปขนมาจากบ่อบนหรือเอาบ่อไหน
จากบ่อใต้นะครับ
บ่อเดียวอันเดียวดีโชว์น่ะ
ครับ มีสองบ่อใต้เรียนบ่อ
นี่ อ๋อมีสองบ่อ มีสองบ่อไอ้ที่โชว์บ่อหนึ่ง แล้วก็มีอีกบ่อไม่ได้ไปดู นี่4-5กระทะของอ้ายเลย
ครับ
นี่ตรงสะพาน ไปแล้วจะรีบไปต่อ มีหมวกลายแดงเลย
เออเอามาใส่กล้องได้นะ
ไปแล้ว
ชิมได้นะคะมะเขาควายค่ะเป็นผลไม้ค่ะ อันนี้หวานเหรอ
แล้วก็มีแค่นี้แหละบ่อเกลือ